อ่ะ บริษัท ดรอปริช ทำอะไรบริษัท ดรอปริช เป็นอีคอมเมิร์ซรู้จักอีคอมเมิร์ซไหมแปลเป็นไทยก็คือเราเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ทำแอปช้อปปิ้ง ก่อนหน้านี้ผมเป็นเจ้าของแบรนด์ทำแบรนด์อาหารเสริมแต่ปัจจุบันนี้ เราทำแอปช้อปปิ้ง ทำไมเราถึงทำแอปช้อปปิ้งเพราะเราไม่ชอบการขาย เราอยากให้ลูกค้าซื้อเอง คุณชอบไหมดีไหม ถ้ามีลูกค้าซื้อเองโดยที่เราไม่ต้องขายชอบหรือไม่ชอบถามก่อนถ้าชอบพิมพ์ชอบมาเลย เพราะว่าเมื่อก่อนผมขายของต้องฮัลโหลต้องโทรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหนื่อย แล้วไม่ชอบคุยกับคน นะ ก็เลยเฮ้ยทำอย่างไรล่ะเราถึงไม่ต้องขาย แล้วให้คนส่วนใหญ่ซื้อกินเองแล้วเรามีรายได้ นะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เพื่อใครเคยซื้อสินค้าใน Shopee Lazada บ้างเห็นไหม คุณเคยซื้อสินค้าในแอป Shopee Lazada ปะ เห็นไหม เราซื้อเอง ไม่มีใครโทรมาขายของเราแน่นอน เรากดซื้อเองใช่ไหม เราเจอโค้ดดีๆเจอคูปองดีๆเจอสินค้าดีๆเรากดซื้อเองเลยจ้า ไม่มีใครโทรมาขายเรานะ เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย เราไม่อยากเป็นนักขายไปตลอดชีวิต เราอยากสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมา แล้วให้ ลูกค้าเนี่ย ซื้อเอง ให้ user ซื้อเอง ทีนี้ นะทีนี้ ผมก็ลงทุนนะ ลงทุนเงินส่วนตัวนี่แหละเอามาลงทุนทำแอปพลิเคชัน เป็นทั้งผู้ก่อตั้งเป็นทั้งผู้บริหารแต่ผมเป็นลูกแม่ค้านะ ปัจจุบันนี้ผมเป็นลูกแม่ค้าขายไก่พ่อขับสำล้อ ผมเรียนจบแค่ม.1 ไม่ได้เรียนจบสูงอะไร ทีนี้ เพื่อนๆต้องเข้าใจว่า แอป Shopee Lazada หรือแอป Lazada Shopee เนี่ย เขาเนี่ยสร้างแอปขึ้นมาเนี่ย เขาต้อง อะไรครับ ต้องมีเงินมากมายมหาศาล ในการทำโฆษณาเขาไปจ้างดาราจ้างพรีเซนเตอร์เอาไปทำการตลาดให้คนติดตั้งแอปเขา คือเอาเป็นว่าเขามีเงินหมื่นล้านว่างั้นเถอะ เขาก็ไปจ้างดาราทำโฆษณาจ้างพรีเซนเตอร์ทำแคมเปญต่างๆให้คนโหลดแอป ขายสินค้า จัดโปรโมชั่นแจกคูปองให้คนมาโหลดแอป โอเค ปัจจุบันนี้ก็เปิดมาประมาณ10ปี นะเปิดมาประมาณ10ปีเขาก็มียอดดาวน์โหลดโอ้โห 40-50 ล้าน user ทีนี้ นะทีนี้ เราเนี่ยก่อตั้งแอป ดรอปริช มาแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีสินค้าเราไม่ได้ขายสากกะเบือยันเรือรบตอนนี้เราเริ่มจากอาหารเสริมก่อนต่อไปเราก็จะมีเครื่องสำอาง มี cosmetic นะเราจะขายอยู่แค่อันนี้อาหารเสริมความงาม cosmetic อยู่ประมาณกลุ่มนี้เราจะไม่ได้เอาปลากระป๋องมาขายหรอกเราจะไม่ได้เอารองเท้ามาขายหรอกเราจะเป็นกลุ่มรักสวยรักความงาม ดูแลสุขภาพ ต่อไปอาจจะมีครีมมาไว้ในระบบ มีเครื่องสำอางแต่ตอนนี้เฟสแรกเป็นอาหารเสริม โอเคเป็นอาหารเสริมเพราะฉะนั้น ดรอปริชเป็นแอปช้อปปิ้งอาหารเสริมที่รวบรวมอาหารเสริม เคลียร์ไหม คือเราก่อตั้งแอปขึ้นมาและเราต้องการ อะไรรู้ไหม เราต้องการยอดดาวน์โหลด คือยอดคนที่ติดตั้งแอปอะนะเราต้องการยอดดาวน์โหลดเราก็เลยต้องการ คนมาติดตั้งแอปเยอะๆเราก็เลยเลือกทำการตลาด Affiliate Marketing คุณลองคิดดูว่า ในโลกเราเนี่ยคนที่ใช้มือถือเนี่ยแทบจะทุกคนถูกปะปัจจุบันนี้คนใช้มือถือประมาณ 5,000 กว่าล้าน 6,000 กว่าล้านคนนะที่มีมือถือ ดรอปริชเนี่ยเราเปิดเฟสแรกก่อน นะตอนนี้จะมีลาวพม่ากัมพูชาแล้วก็ไทย ดรอปริชเป็นแอปช้อปปิ้งเพราะฉะนั้น ทุกคนที่จะสร้างรายได้ที่นี่ คุณมีแค่หน้าที่เดียวคือ ถ้าคุณอยากจะมีรายได้ มาสร้างยอดดาวน์โหลด ไม่ใช่มาขายของ ไม่ใช่มาเปิดบิล ไม่ใช่มาสต็อก ถ้าคุณอยากสต็อก ไม่ใช่แบรนด์นี้มีเยอะแยะถ้าคุณอยากเปิดบิล ก็มีเยอะแยะไม่ใช่แบรนด์นี้ถ้าคุณอยากขายของ ก็ไม่ใช่แบรนด์นี้ แต่ถ้าคุณอยากช้อปปิ้งอ่ะทีเนี้ยมี เข้าใจไหม ถ้าคุณอยากช้อปปิ้งคุณซื้อเลย นะถ้าคุณอยากรายได้อยากมีรายได้